OSOTSPA Road to University สนับสนุนโดย กล้าคิดกล้าทำเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า OSOTSPA
สวัสดีครับถึงเวลาแล้วนะครับที่แม็กจะพาน้องๆเยาวชนไปติวเข้มกับ Tutor ชั้นนำของเมืองไทย เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยกับ OSOTSPA Road to University ที่ได้รับการตอบรับจากน้องๆในส่วนภูมิภาคกันอย่างล้นหลามเลยนะครับและวันนี้เราก็ได้สัญจรมาติวเข้มกันที่นี่ครับกรุงเทพมหานครก็มีน้องๆเยาวชนเนี่ยมาร่วมติวเข้มกันอย่างคับคั่งเหมือนเดิมเลยเย้
โครงการนี้เหมือนเป็นผู้ใหญ่ใจดีมามอบ ของที่มีค่าให้กับน้องๆที่จะเตรียมตัวกันสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็ต้องขอขอบคุณมาในโอกาสนี้ที่ให้น้องๆของเราเนี่ยได้มีโอกาสก็อยากจะฝากให้น้องๆตั้งใจเรียนด้วย
โครงการ Road to University ได้รับการตอบรับทั้งในส่วนของภาครัฐทางท้องถิ่นนะคะแล้วก็ในส่วนของน้องๆนะคะที่เข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกยินดีก็คือว่าแบรนด์ต่างๆของ OSOTSPA นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ 12 Plus กับ Baby Mile เนี่ยก็ได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมนี้อย่างเต็มที่เหมือนกันเพื่อสร้างโอกาสและความเท่าเทียมกันทางด้านการศึกษา
ครับ
การเรียนฟิสิกส์เนี่ยก็ขอย้ำนิดหนึ่งว่าเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยทฤษฎีนี้สำคัญที่สุดและเดี๋ยวอาจารย์จะบอกหลักการจำสูตรอะไรต่างๆให้นักเรียนรู้นะครับนักเรียนจะได้จำสูตรได้แม่นๆนะครับ
แล้วผมจะเอาเทคนิคนี้ครับไปฝึกซ้อมทำโจทย์ย้อนหลังหลายๆพศครับได้มีประสบการณ์และเทคนิคเพิ่มขึ้นไปอีกครับแล้วก็ผมจะเอาไปสอนเพื่อนๆนะครับ
ก็อยากจะขอบคุณ OSOTSPA ที่เปิดโอกาสให้เด็กที่ไม่ได้เรียนพิเศษได้มาติวเพื่อมีโอกาสพร้อมกับเท่ากับเด็กที่เรียนพิเศษนะครับ
และในครั้งต่อไปนะครับ OSOTSPA ก็จะพา Tutor ชั้นนำไปติวเข้มให้กับน้องๆเยาวชนที่อยู่ทางภาคใต้กันบ้างนะครับโดยในวันที่ 2 และ 3 กันยายนนี้เรามีนัดเจอกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับหรือว่าจะดาวน์โหลดเอกสารประกอบการติวก็ได้นะที่ www.osotsapa.co.th และอาทิตย์หน้านะครับพี่แม็กจะพาน้องๆไปดูบรรยากาศการติวเข้มที่จังหวัดเชียงรายก่อนจากกันพี่แม็กก็มีเคล็ดลับดีๆจาก Tutor ชั้นนำมาฝากน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมเอาไปใช้กันด้วยละกันวันนี้พี่แม็กต้องไปแล้วล่ะเดี๋ยวต้องไปติวกับน้องๆต่อสวัสดีครับ เย้
เคล็ดลับในการเรียนวิชาฟิสิกส์ให้เก่งนะครับนักเรียนจะต้องเรียนทฤษฎีให้เรียบร้อยก่อนและนักเรียนต้องฝึกฝนโจทย์เยอะๆโดยที่อาจารย์ขอเน้นว่านักเรียนจะต้องฝึกโจทย์ด้วยตัวเองนะครับมันจะทำให้ทักษะความชำนาญของนักเรียนเนี่ยดีขึ้นสามารถเอาไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ